ผู้บินไปเลยผู้ นี่นี่เขาแหลกก็ทำบุญแล้ว น้องควายเมฟเลยเทียว น้องควายได้หัน ควายมันลง ไปยังลูกก็เก็บซอยเมนะไหมผู้ ไปประจักแล้วกายทาง นี่ โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สแลมน้อยก็ได้ออกแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย ออกมาเที่ยวดงเที่ยวป่าพี่น้องแถวพี่ แถวตาท่านพี่เลยพี่น้องออกมาเก็บผักขะแยงกับน้องนาง น้องนางเพิ่นอยากได้ผักขะแยงไปปลูกมื้อนี้เพิ่นพอดีเพิ่นพักเวียกนี่ เพิ่นก็เลยไปชวนให้สแลมน้อยพามาก็เลยมานำกันมื้อนี้ มาเอาผักขะแยงมื้อนี้ไปปลูกพี่น้องเอ้ยมากับไอ้เทวนี่ เทวสบายดีลูก สบายดีลูก โอ้ กำลังมาเอาผักขะแยงพี่น้องไปเก็บผักขะแยงนำกัน ป้าตัวพี่น้องเมืองนี้นี่ บรรยากาศทุ่งนาป้าบนป้าบนกับลุงเล่ เพิ่นนั่น เพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่นี่พี่น้องป้าข้าวเพิ่นน่ะงามงามพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเฮ็ดอันไล่นกเมืองนี่นิ่งเสือกแล้วเพิ่นก็สั่นนั่งสั่นอยู่พุ่นแหละ <laughs> มันเลยสิไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนกลงกินหลายพี่น้องก็สิได้หลายสอบเติบอยู่ได้นี่พี่น้องงามงามข้าว ว้าวกับเพิ่นอยู่ปีหน้าเฮ็ดขึ้นมาพี่เด้อสาวแหลมน้อยว่าอยู่เพิ่นแม่นแม่นเพิ่นว่า ปีหน้าสิเฮ็ดขึ้นมาพี่น้ำมันมีฮอดพี่เด้ เด้นี่เก็บใส่กระตานี่ เก็บเลียนๆใส่มือปั่นกันอยู่เพื่อนพุ่นแหล้ว
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้ไปเวียกก็เลยชวนสแลมเพิ่นมาเก็บผักขะแยงมาปลูก
<laughs> ยืนอยู่หั่นแหล้วลูกเด่นน้องนางเก็บผักขะแยงนี่ หันเด้หันเด้หันไปใช่แล้วให้แม่อุ้ม
โอ
เออ
้
<laughs> เอออุ้มก็อุ้มดอก นี่นี่เก็บใช่นี่ปลดเกิบรถลงลิ้นขี้ตมนี่ลงรถ
เอา
ลงเก็บนี่ลงรถนี่นี่ลงย่างเก็บผักขะแยงไว้ เออเอาตู้ มันแต่สิให้น้องนางหั่นแหละเก็บเนาะเทว
โน
ไม่ให้แต่อุ้ม
ให้แต่อุ้ม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ก็สิเก็บผักขะแยงคือกันเด้อ เก็บผักขะแยงก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เออบ่อุ้มก็ได้ดอกเอาเกิบปงไว้เกิบปลดไว้ลูก โอ้ยอุ้มได้มาสิได้เก็บผัก ล้างก่อนนี่ล้างกี่ตุ่มนี่ นี่นี่เขาแรกก็ทำบุญแล้วเห็ดนกเอานกกู อายืนท่าแม่แม่สิบ่ได้ผักขะแยงได้น้องนางเก็บเบิดปะแม่เลยเด้นี่ยืนท่าอยู่นี่เด้อนี่เบิ่งทำบุญกับทะเล เอ้า โอ้ยนั่นนี่เราจังบ่ได้ไปสิได้น้ำหมูนะ
หายกันแล้วไปสองคนก็หายกันแล้ว
ไปใช้กันยากฮันเดหาไม่อุ้มมันก็แห้งมือไงเลย ลงไว้ลงยืนอยู่ ยืนอยู่ตรงนี้เนาะ ยืนอยู่ เอา
บอจบเลย
ลงดินน้ำนอง ฮะมาใช้ลงดินน้ำนองพะลงนี่เก็บนี่เขาขะแยงนี่นี่นี่ เก็บ เก็บรถนี่ดึงเอา น้ำมือผักเขาเทวอันกุ้มเขาไม่ทอโดนแล้วบอกเอามาให้ในเด้อ เบิ้งไม่เอาคงไว้ก่อน ทอโดนเทือนกำแพงยาวๆ เก็บ กินนะแม่มาองุ่นเจ้านะ เอามามามา ลกเอาหากมันเลยพี่น้องเขาเสียไปปลูก ปลูกใส่กระถางปลูกใส่
อันนี้นะขุดน้ำไปแล้วอุ๊
ขุดแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ปลูกเลย
ใช่แล้ว
ดีเที่ยวก็ต้องเอาขี้ดินออกปลูก เอาทั้งขี้ดินโลด ลกเอาทำไมเทว ลกทำไม แต่ละยืนอยู่ท่า กินหมกองุ่นหันท่า นี่ขี้ดินนี่ ไปจอดรถไว้อยู่เทียงป้าบนแล้วก็ย่างลงมาพี่ เก็บผักขะแยงไปปลูกก่อนปีนี้ผักขะแยงมันเกิดซ่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งไหนนี่ฮะกะมันยังน้อยๆหนึ่ง ข้าวจนสิพ่อเกี่ยวเลย แต่ละปีหันตะกี้นั่นคือว่าซ้ำนี่น้ำยาวเลยสูงแล้ว สิแก่ มาปลูกใส่คุไว้กิน เพื่อสิได้ออกมาเทื่อหนึ่ง เพื่อสิได้ออกมาเก็บอยู่พี่ <laughs> น้ำเฮ้ยน้องนางบ่ให้ขี่รถลำแล้วมึงอะมื้อนี้มันเปียก <laughs> นี่มันเปียกเทหมูแล้ว
สิย่องใส่กระตาได้มือน่ะ
<laughs> ได้กระตาเมื่อ ยกขี้ดินมัน น้องควายแมบเลยเทียว น้องควายได้ฮะ ควายมันลงหลีดน้ำเนี่ย หอมมักขะแยงเด้ แกงหน่อไม้ไหลสดๆเนาะ
ตำใส่มะขาม
ตำใส่มะขามมักต้องเนาะโอ้ย ยังเหม็นหอมมุกใส่ปลาซิวน้อย
แซ่บ
ยาทั้งขี้ดินก็คือนักโพด เอาออกก่อน
ออกเลยนึง
แต่หากมันกระสับสิปลูกนะ ยืนคือกัน
อืม
นี่ใส่กระตาล โอ้ย
ถ้วยน้อย
ควายลิ้นน้ำเดี๋ยวบัดนี้ท่านบอกให้ลิ้นน้ำผัดว่า ให้แต่อุ้มบัดนี้ ผักขะแยงกำลังเกิดพี่น้องเอ้ย
ความงามเนาะ
รวมปะโลปะเลพอดีปลูกกันนะ ปลูกก็ได้อยู่เฮิงเพื่อมันสิออกดอกมันหาก็เกิด
แม่น
ยังน้อย ยังน้อย อ้าว เปียกหมดแล้วอย่าเห็ดเปียกเลยอย่าล่มเด้อ ล่มเปียกได้ เปียกน้อยหนึ่งเด้ออย่าให้ล่มลายเด้อ
มีกำหนดอีกเหรอ มีกำหนดอย่าเปียกหลายเด้อ
เปียกหลายเที่ยวเด้อ ผักอันนี้ไงผักอันนี้ตะกินกับเกงหน่อไม้ผักอัน ผักอีฮีนเขาอื่น ผักอีฮีน
หลายนะเทวเด้อ
ฮะ
อะไรหลาย
<laughs> อะไรหลายเผื่อเพิ่งเทิงจะมาเอาเถอะหนึ่ง เอาเมื่อปลูก
อ่ะ
ใช่เอามาโอ้เก่งอันนี้ เก็บเธอหน่อยเด้อ
ไกลกล้องแล้วได้ทางนี้
เออปีนกล้องไปทางนั้นเด้อเพิ่น จังหน่อยสิพาไปเบิ่งหุทบนแล้วไล่นก <laughs> ว้าแดดแล้วบัดนี้ แดดแล้วแดดแล้วเลยลงผู้เทว แดดแล้วบัดนี้ เที่ยวกับลงขี้ตมแล้วบัดนี้ จังหน่อยก็พามาองุ่นนั่นลง
<laughs>
องุ่นไปใส่ถุงไว้ไป ลกทำไมเขาขยิงสวยไหมนะ ลกเอาไว้ไว้ ไว้
ตายจมแล้วทางนี้
เอาไว้หันบ่มังุ่น ใส่กระตา ถ้ามีปีกมันก็จับหมอเที่ยวก่อนหมู
เอ้า <laughs> อย่าว่าในนั่นได้ลงลึกอยู่
โอ้ยโอ้ย
งมแล้วเทว
อันมีปีงก็จับหมอเที่ยวก่อนหมูยังวะ น้องควายแม่บ น้องควายแม่บไหมวะ
ว่าเป็นตาหยานได้เธอ
มันบ่มี
<laughs> หยานอีนี้ได้นี่นะ
มันบ่ได้มีปีงแถวนี้นะ
เนี่ยมันมี
มันมีแต่น้ำหนองลงมามันมาแต่น้ำหนอง บ่มีดอกแถวนี้
ไม่อยากขับหยาเมื่อนั้นได้ใช่ไหม
แดดแล้วบัดนี้ไป มันแดดนะ รถเสียงรถเดียว
เจ้าตกใจ
ตกใจพี่จัง
เจ้าตกใจรถ
ตกใจรถ เก็บผักขะแยงนะพี่น้องเด้ออยู่ป่าอยู่ดงอยู่ทุ่งนาหมู่นี้
บรรยากาศบ้านเฮา
บรรยากาศนั่นนี่แหละมันคักนะ เย็บมือนี่ไปหามักต้องมาตั้ง
กับปูน้อย
มักต้องมาตามใส่กระปูน้อย ตำมะขามน้อย ส้มจี๊ดเลย ล้างมือบ่ อ้าวน้องนางเดียวเพิ่งช่วยนี่
เอ้า ทำไรนั่น
ลงแม่ไปแล้ว
ตายเลย
โอ้ยบ่ได้เมื่อไปอาบน้ำนองน้ำปะนางเนาะ กินเมื่อเราไปล้างน้ำนองโอ้ โหเราบนเอาฉันเลย บ่ได้เผาถ่านวันนี้แล้ว
บ่ได้เผาแล้วกันนั่นข้าวบ่สุก
เอาซุกกูแล้วจังสิได้เผาถ่านนะ
ข้าวแล้ว
ใครอยู่ยังว่าเห็ดเชือกนั่งสั่นโลด
มันเช้ามานั่นแต่เลิกๆได้
เออ มันไล่นกนะ
บ่แล้วว่านกน่ะมันมาน่ะ
โอ้ยใบแต่แจ้งใบแต่แจ้งมันก็ลงมาเลยเนาะ เข้าเฮาอยู่บ้านก็จะก็ออกสั่นนี่แหละ เข้าหน้าเฮือนนี่เฮานะ
เออ
ออกก้อนหมู่คือกัน
ก่อนหมู่ก็ใครอยู่มันบ่มีนก
เออหากบ่มีนกมันแบบ
อันนี้มันดงเด้
มันใกล้ป่านี่เนาะ
เออมันดงแล้วก็มากับป่า
อุ้ยเฮาทั้งหญ้าทั้งผักนะเดี๋ยวนี้
ใจเย็นเลยสิ
แห้งเลย คักบ่เทว
คัก
คัก <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่นี่
นั่นนะทุกป้าแล้วบักเทว
โอ้ยบ่เคยออกมาทางหมู่แล้วนี่แหละ บ่เคยออกมาทงไงทงหน้าแล้วนี่แหละแต่เฮือน ไปใช้ก็ให้แต่อู้มือ มึงในพี่น้อง เทวกับลุยพอเทว ได้ลายเติบเลยพี่น้องคันเดนี่ขะแยงน้อยกำลังป่งขึ้นมา ผู้ เทวกับพอเทวบาทนี่บ่ให้ลงคันบ่ให้ลงก็อยากให้แต่แม่อุ้มก็เลยให้ลงซะ <laughs> เมื่อก็สิพาไปล่างอยู่แถวตาฐานหนองน้ำพุ่นแหละ ตัวพี่น้องเอ้ย ดูพากันมาเก็บยานางมาเก็บยานางมาเก็บผักขะแยง
ผักขะแยงจ้า
งามงามพี่น้องเอ้ย
เอาไปปูพอได้ใส่แกง
เนาะเฮาผัดอยู่ไกลเนาะ ออกมาเทื่อหนึ่งแล้วก็ไปปลูกไว้เลย ก็ได้เก็บใส่ ไปซื้อกระเทินได้ใส่ดำเถื่อ เพื่อสิออกไปซื้อกับไก่ แพงซื้อน้ำโมก็ได้
มันหาพันน้อยเดียวนึงนะ
มันหาพันได้น้อยเดียว
บ่มีได้2-3,000เดี๋ยวนี้มีแต่หามีแต่ซื้อ
เขายกเลิกโครงการ2-3,000 กีบแล้วเดี๋ยวนี้
เขายกเลิกแล้ว
<laughs> ยานางก็คือการ5,000 3,000มันเขาเก็บน้ำมันละพันขายให้เขา กำลังเก็บผักขะแยงพี่น้องมันคือ
อุ้ยตื่นเอาตื่นเอาหยันอันนั้น
<laughs> มันบ่มีปีงดอกแถวนี้
หยันแน่
อ่ะเก็บนะแม่เทว เก็บช่วยน้องนางเด้อผู้แม่เฒ่าบุญแล้วก็พันอยู่ทึมทึมทางนะ ทางป่า ไล่นกนกมากินข้าว บรรยากาศ
บรรยากาศ
ถ้าบุญไล่นก น้ำด้วยเทว เข้าห่มปะ
เข้าห่ม
ลายเติบเลยได้ผู้พี่น้อง
เป็นทงอันนี้อัดเด้ บ่แม่นมันอันนั้น
หยัดลงแน่นๆพี่ที่เทวนองตัวนี้พี่
หยัดลง
บัดขึ้นแล้วยางขึ้นพี่แล้วพี่ ไปทางตูบเก่าเขาน้องลาตีพี่ ไอ เที่ยวกับพ่อเที่ยวบัดนี้ เขาห่มผู้ไปย่างไปห่มผู้ทางกระตาเมผู้ไป ย่างไว้ เขาห่ม
แม่ใช่
พูนกระตาอยู่พูน พี่กระตาอยู่พี่ ตั้งบริเห็นฮอดกระตา <laughs> ในใช้กระตา โอ้ย โอ้ยเทวกับพ่อเทวบาดนี้
บ่รอดแล้วนะคนหน่อย
คนน้อยเก็บผักขะแยง พี่น้องมึงเนี่ยนี่ ผักขะแยงนี่ ผักขะแยง
ยังไห้ขะแยงนา พร้อม
เปียก
เออกระยางมันส่งคนน้อยกระยางดอกเมื่อแล้วก็ล่างเอา
สุกคนนอดปีอยากบ่
ส่งคนน้อยเปียกเนาะ
โอ้ย
คนน้อยก็ลิ้นเฮยคนน้อยลิ้นขี้ตมมันก็เปียกเลย
นอดเปียก สุกคนนอด
เนี่ยคนน้อยทางลิ้นขี้ตม ลบบ่เดียว
แอบน้ำอีกบ่
นั่นแหละ
เป็นรสชาติพอนะ
พี่น้องขะแยง ขะแยงน้อยๆงามๆ โอ้ย โอ้ย พูดไปทางนั้นพูดไป
ไปข้างล่าง
ทางน้องนางพูด ไปทางน้องนางพูด
มาเด้อมาเด้อ
นางไปพูดเลย
เป็นไง
น่าตุ๊ กำลังงาม
น้อง
หนอ
น้องน่ะอยากลงบอก
เนื้อได้แหละ ลง
อยากลง
อยากลง
ลงไปยังมันลึก มันลึก ลึกกะสิลงบ่
มันบอกว่าจะลง
เออ
ลงไปยังบ่
ลงไปยังล่ะบัดนี้
น้องควายได้บ่เป็นน้องคนน้องควายแม่
โอ้โห ไปโลดแบบนี้
ควายน้อยไม่สิลง ควายเที่ยวลง
ว่าจะลง
ควายเที่ยวลง
มีต่ออีกได้บ่มีลิฟต์คำ
แม่อยากลง
งาม ลงละแม่ลงโลด ลงโลดมารีบคอเลยลงโลด
นี่ มันบ่
มันบ่ลงกับบนแล้วให้แต่โมอุ้มไผสิอุ้ม อุ้มก็ก้มเก็บขะแยงน้ำได้เก็บได้กันเมื่อยเลย ไอ้แม่นคนน้อยใครเลยบ่ คนเฒ่า คนเฒ่าคนแห้งเลย ลงละแม่น้องนางก็ลงหั่นนี่
แต้ม
ได้ลีแถวนี้ พาน้องนางมาป่าพักขะแยงครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกเลยมา
แต่บ่ทันเคยมาจากเถื่อ
มาลงพี่
พูดทางมามาลงมาเลยก็สิบ่เข้าใน
แม่มาลงพี่
เออลงพี่ก็ลง ลกกระทั้งหญ้าทั้งผัก ลงไปยังลูกก็เก็บซอยเมนะไหมผู้ที่เต็มกระตาเลยพี่น้องเลย นี่นี่นี่โดนผักขะแยงนี่
ไปมา
ใครประจักแล้วกายทาง นี่นี่ ทั้งหญ้าทั้งที่ดิน ขึ้นขึ้นขึ้นพอแล้วไว้ขึ้น มานะแม่มาเบิ่งนี่ ผู้ ตรงหน้าประบนข้าวงามงามผู้ แล้วสั่นอัน ฮะ ขากอะไรผู้เพิ่นมาทางนี่เอาตั้งนั่งนี่ เออ ขากขากขากห่มไม้นี่ยืนเที่ยว ยืน โอ้ ลุงเหล่จังเราเห็ดไปทางผู้ เห็ดเพียงลุงเหล่ปั้นน้ำนองบ่ เบิ่งที่สั่นแล้วเบิ่งนี่ สั่นตัวใดวะ <laughs> อ้าวมันมีอะไรเนาะเลยฮะ ขึ้นเลยเด้ฮะ นกฮะ ป้าก็ข้าวนางงามเลยพี่น้องเลยผู้ ผู้ปลาบนแล้วสั่นทางนั้นผู้ ผู้ผู้บินไปเลยผู้ ป้าข้าวกำลังงาม คนอยู่ซื่อๆกันยังมามึงเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าบินอยู่ ป้าเขางามเลยพี่น้องเลยผู้ พวงเขาต้นต้นอยู่ เขาประบน <laughs> โยมมันอยากให้ได้กินไว้เลย <laughs> ตัว จำสิไล่นกนี่โอ้ยข้าวเดียวนี่จังหน่อย โอ้ทางนี้ก็งามงาม
งำหนง
น้ำหนอง
มันมีป่า
มันมีปลา
มันมีป่า
ว้างามมาเลยก็ข้าวก็บักใหญ่เลย ตั้งแต่เฮามาอยู่เฮาก็หากเห็นเจ้ามาเห็ดนี่แหละ ผู้เจ้าเขาก็บ่เห็ดเนาะ มึงเนี่ยก็บักใหญ่นี่มึงเนี่ยนี่ เออเฮาเห็นอยู่เจ้ามาดำนะว่า บัดเฮาบ่ได้คือว่ามันสิงามปานนี้ <laughs> บ่แล้วมันผัดงามพี่น้อง แซมใช่เนาะ มึงในบ่เรียบก็บักใหญ่บักใหญ่ ตัวดำน้ำหลังนะแซมนะ มันเป็นสองสาม พอดีแล้วเกี่ยวตัวหนึ่งแล้วแล้วก็ต่อตัวหนึ่งเลย งามอะไรพี่น้องเอ้ย กำลังสิมืออะไรพี่น้องบัดนี้ มาสั่น มาสั่นอันนี้พระบนผุนเราไหลนกทั้งนั้นพุ่น วันหน้าเรานี่แหละ กำลังสิมือ ให้น้องนางเป็นผู้ถือผักขะแยงได้บัดนี้ ได้อุ้มกันแล้วบาทนี้ ไปไป คนน้อยๆอันนี้ก็ได้ ตาหนึ่งกับธงยางหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อปลูกไว้กินเฮาอยู่ไกล ออกมานี่กับ3 กิโล 3 ลักจังฮอด โอเคพี่น้องสิได้พากันเมื่อก่อนบัดนี้ เมื่อบ้านเมื่อเฮือนก่อนไอเทลกับเปื้อนเบิด <laughs>
เอาอีกแล้ว
เอาน้ำเกาะเลย
หัวกันเลยบัดนี้
แต่กี้ก็บ่ได้ฮู้ว่ามีผักขะแยงเลยนี่
นี่หน่อไม้
ก็เจ้าพามา
นั่นน่ะ
ไม่ใช่
อุ้ย
หน่อไม้
หน่อบักใหญ่
หน่อบักลายๆเนาะ น้องนางก็มาครั้งแรกวันนี้พี่น้องเอ้ย
มาครั้งแรก
เห็นบ่เคยมา ว่าสิมาเอาแต่หึงเลย มาเมื่อปลูกไว้กินแล้วพอได้ออกมามื้อนี้ก็เลยพากันมา
เอาพอดีมาทำเรียกเลยนะ
เพิ่นพักเวียกนี่ เฮ้ยอุ้มลูกเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจอ่ะสบายดีเด้อ
โดยสบายด
สีบายดีพี่น้อง